ก็คลิปแนวนี้นะครับเราก็อยู่กันในช่องของ Crypto Sense เองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาอัปเดตแนวโน้มของตลาด crypto นะครับก็จะเป็นเหรียญอย่าง BTC นะครับ ETH XRP OP แล้วก็ Dogecoin นั่นเอง ก็จะเป็นการอัปเดตแบบค่าเงินบาทแล้วก็ค่าเงิน USDT นะครับก็ฝากคุณผู้ชมเนี่ยกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวของ Bitcoin กันก่อนเนาะเนื่องจากเป็นตัวหลักนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยก็มีการยก low ยก high ขึ้นอีกครั้งหนึ่งเนาะเนื่องจากข่าวของ ETF เนี่ยมัน FOMO มากๆเลยนะครับมันทำให้คนเนี่ยเข้ามาในตลาดกันแบบเยอะมากๆนะครับเงินก็ไหลเข้าสู่ตลาด crypto เนี่ยแบบเต็มที่เลย อ่ะแต่ว่าเรานะครับเป็นสายเทคนิคเนาะเราก็ต้องรอการย่อแล้วค่อยงัด buy นะครับหรือว่าเกิด pullback แล้วก็ค่อยงัด buy ขึ้นนะครับเพราะว่ามันก็จะลดความเสี่ยงด้วยเนาะเพราะโซนนี้เนี่ยถ้าเอาจริงๆก็คือโซน sell นั่นแหละนะครับ คือมันเป็นโซน sell เลยนะโซน 40,000 up เนี่ยนะครับเนื่องจากมันมีแท่งของรายสัปดาห์อยู่นะครับ มันติดแท่งของรายสัปดาห์อยู่นะฮะมันเป็นโซนที่น่า sell อะแต่ว่าด้วยแรง FOMO มันจะ sell สวนมันก็ยากอยู่นะครับ ถ้าใครจะ sell สวนเนี่ยก็ต้องมี SL ที่ใกล้นะครับ SL มาเรื่อยๆเลย อะแต่ว่าเรามาดูกันใน time frame 4 ชั่วโมงก่อนนะครับ วันนี้เราจะเล่นใน time frame 4 ชั่วโมงเนาะ ใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับมันจะมีจุดที่รับสวยๆอยู่จุดหนึ่งก็คือจุดนี้ครับ จุดนี้เนี่ยมันจะเป็นโซน demand zone นะครับมี order block ใน time frame 4 ชั่วโมงด้วย เวลาที่ตลาดเนี่ยมัน FOMO มากๆนะครับมันจะย่อแบบน้อยมากๆเลยนะ ถ้าใน time frame แค่นี้นะครับในกราฟแค่นี้มันจะย่อแบบ อยู่ในโซน discount นะครับมันจะไม่ลงมาในโซนพรีเมียม อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับมันจะย่อมาที่แนว Fibo 0.382 แล้วเนี่ยมีโอกาสที่มันจะขึ้นต่อนะ ถ้ามันขึ้นต่อนะครับ 0.382 จะพัก 2.618 มันมีโอกาสขึ้นไปประมาณ 47,000 ได้เลยนะถ้ามันยัง FOMO ต่อนะครับแต่ผมคิดว่ามันน่าจะย่อก่อน ถ้ามันจะขึ้นแบบนี้เนี่ยมันจะกลายเป็น พฤติกรรมของ AB เท่ากับ CD นะครับ ประมาณนี้แต่ว่ามันจะสูงเกินไปหรือเปล่า นะครับแต่ผมให้แนวไว้ก่อนเนาะ มีโอกาสที่มันจะขึ้นนะครับถ้าใครที่จะลุ้นน่ะ แต่ว่าผมเนี่ยจะรอย่อ buy นะครับเนื่องจากเห็นว่าเฮ้ยใน time frame ย่อยเนี่ยใน time frame 1ชั่วโมงเนี่ยมันมีการเปลี่ยนเทรนนะมีการเสียทรงใน time frame ย่อยนะครับ ก็คือการ CHoCH นะครับใน time frame ย่อยใน time frame 1ชั่วโมงเนาะพอมันเกิดการ CHoCH แบบนี้เนี่ยผมคิดว่ามันมีโอกาสที่มันจะไม่พุ่งเหนือ high นะครับมีโอกาสที่มันจะ ดีดตัวขึ้นนั่นแหละนะครับแล้วก็ย่อลง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะรอเล่นที่ pullback เหมือนเดิมนะครับรอจนกว่ามันจะย่อให้นะเพราะว่าตอนที่มันขึ้นมาเนี่ยมันไม่มีการย่อให้เลยนะครับ แรง FOMO แบบเยอะมากๆอ่ะ คือแบบขึ้นเลยนะครับไม่ได้มี pullback เลย นะครับไม่มีการลงมาทดสอบ order block สักชุดนะครับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมีชุดของ order block เนี่ยเต็มไปหมด นะครับ demand zone เยอะไปหมดนะครับ แต่ว่าไม่เคยลง test เลย <laughs> ใครที่ตกรถเนี่ยก็คือแทบจะไม่ได้เข้าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการ DCA เนี่ยอาจจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะในการเทรด crypto นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็จะรอที่โซนนี้นะ ประมาณ 41,600 นะครับ เป็นโซนที่น่าสนใจ เดี๋ยวผมขอเพิ่มตัว Divergence มาก่อนนะคุณผู้ชม มันน่าจะเกิด bearish รัวๆนะ ใช่ครับ มันเกิด bearish divergence นะ แต่ยังไม่ยอมย่อให้เลย ถ้ามันเกิดแบบนี้คุณผู้ชม เวลาที่ตลาดมันย่อลงมานะ มันย่อลงมาเนี่ย มันมีโอกาสที่มันจะเกิดเป็น divergence แล้วดันตลาดขึ้นไปนะ มีโอกาสที่มันจะดิ่งลงมานะครับ มีโอกาสที่ RSI เนี่ยมันจะปรับตัวย่อลงมา แล้วก็เกิดการขัดแย้งกันนะครับ แล้วก็ค่อยงัดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่าตรงแนว 41,600 เนี่ยมีโอกาสที่มันจะรับอยู่แล้วก็ตลาดเนี่ยจะดันขึ้นไปต่อนะ ประมาณนี้ครับ ต่อไปครับ BTC THB Bitcoin เงินบาทตอนนี้ก็อยู่ที่โซนนี้แล้วครับ ประมาณ 40,000 ไอ้ 1,46,800 1,468,000 นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นชุดของ Order Block ชุดนี้นั่นเอง ต่อไปนะครับตัวของ Ethereum นะครับ Ethereum เมื่อคืนยก high อีกแล้ว ยังคงยก high ต่อนะครับ แบบนี้ก็ต้องมาเล่นแท่งนี้เลยครับ ผมไม่ได้ทำคลิปเนาะ จริงๆมันควรเล่นแท่งนี้ก่อนแล้วนะครับ มัน test แท่งนี้แล้วมันขึ้นเลยนะ ไม่เป็นไรครับ เราจะเล่นแท่งต่อไปครับ ก็คือแท่งนี้ที่ส่งผลให้เกิดการ BOS นะครับ อ่ะ ก็จะเป็นแนวประมาณนี้ แนวประมาณ 2262 นะครับ แนวนี้น่าสนใจเนาะ เนื่องจากเป็นแนวที่มันพยายาม pull back มาเรื่อยๆนะครับ พยายาม pull back ลงมาเรื่อยๆ โซน sell ไหมเนี่ย มันโซน sell นะคุณผู้ชม นี่ครับ มันเป็น order block ชุดนี้ครับ มันน่า sell มาก แต่ว่ามันข่าวมันแรงครับ มันไม่กล้า sell สวนเลยอะ ซึ่งผมเนี่ย sell สวนไปแล้วนะครับ แล้วก็โดนไปด้วยสิ แต่ถ้าพูดตามตรงคือมันน่า sell นะครับ แต่ว่าเราอย่าไป sell เลยนะครับ มัน ถ้าคุณผู้ชมรับความเสี่ยงไม่ได้ มันอันตรายเกินไปนะครับ ประมาณนี้คุณผู้ชมนะ ก็รอเล่นตามเทรนดีกว่านะครับ รอย่อแล้วก็งัด buy ปลอดภัยกว่า นะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องความเสี่ยงเท่าไหร่ด้วยเนาะ และเช็คตัวvolume สักหน่อย ใช่นะครับ ตรงโซนที่เราเล่นเนี่ย เป็นโซนที่มี volume เยอะสุดนะครับ ก็มีโอกาสที่ตลาดจะรับอยู่นะครับ ต่อไปครับ ETH แบบ THB ก็จะมีแท่งนี้เนาะ ประมาณ 79,900 นะครับ น่าสนใจ ต่อไปครับตัวของ XRP XRP นี่คือได้ทุกแนวนะครับ ถึงแม้ว่าจะ win บ่อยก็ตามนะครับ แต่ว่าเวลาที่ผมแพ้เนี่ย มันจะแพ้ทุกตัวนะครับ เพราะว่าผมเล่นตามเทรนเดียวกันนะ ถ้าย่อ buy ผมจะย่อ buy ทุกตัวนะครับ ถ้า sell ผมจะ sell ทุกตัว มันเลยทำให้เวลาแพ้เนี่ยผมจะแพ้ทุกตัวนะครับ อ่ะ XRP นะครับ เราก็ได้กำไรกันมาเรื่อยๆนะฮะ ก็ <laughs> ตอนได้กำไรคุณผู้ชมก็ดีใจใช่ไหมแต่ว่าตอนเสียผมก็ต้อง คือผมอยากให้เข้าใจว่าเวลาตลาดมันเปลี่ยนเทรนเนี่ยมันต้องเสียนะครับ คือเวลาที่เราจะเล่นตามเทรน sell เนี่ยก็จะ sell มาตลอดนะครับ ถึงแม้มันจะขึ้นไปเนี่ยมันไม่ break high ผมก็จะ sell อยู่อย่างนั้นแหละ ประมาณนั้นคุณผู้ชม ตอนนี้เนี่ยตัวของ XRP อ่ะมันติดโซน sell นะ ซึ่งได้ให้เลือกอ่ะผมก็อยากจะ sell มากกว่า แต่ว่าใครที่เล่น spot เนี่ยคุณผู้ชมลองงัด buy นะ ซึ่งตรงนี้ผมจะเล่น sell แล้วปล่อย sell ลงมานะครับ อ่ะแล้วจะรับตรงไหนดีละปันทีนี้ปัญหา ผมใช้ volume check หน่อย มัน test ไปแล้วคุณผู้ชมแท่งเนี้ย demand zone แท่งเนี้ยมัน test ไปแล้วไง เราจะเล่นแท่งไหนดี มันเกิด divergence ด้วยนะ แท่งไหนดีวะ เอาแท่งนี้ก่อนไหม หรือว่ามัน test ทุกแท่งเลยนะคุณผู้ชม ตัว XRP เป็นตัวที่สวิงมากเลย แท่งนี้ก็ test ไปแล้ว เดี๋ยวผมปิดกำไรแท่งนี้เลย โอเค ถ้าใครจะงัด buy นะครับ มันจะมีตรง 0.6281 นะครับ แล้วก็ 0.6125 นะครับ ให้ไว้ 2 แนวแล้วกันเนาะ ใครเป็นสาย spot แบ่งเงินในการลงทุนด้วยนะครับ ประมาณนี้ XRP THB มีแท่งนี้นะครับ 21.6 แล้วก็ 22.16 นะครับ มี 2 แท่งนี้ที่น่าสนใจเนาะ ต่อไปครับ OP โห เอาติด buy ด้วยนี่คุณผู้ชมใช่ไหม ติดแท่งนี้ใช่ไหมของเรา นะครับ ก็ถ้าเราติด buy ขึ้นมากันนี่เรากำไรเท่าไหร่ตอนนี้ แต่ผมไม่ได้เล่น spot ไง ผมไปเทรดทองแล้วดีครับ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคุณผู้ชม ว้าว ถ้าใครได้มาก็ดีใจด้วยนะครับ กับตัวของ OP เนาะ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ มันติดแนวต้านหรือยังเนี่ย น่าจะ test Fibo 1.618 แล้วมั้ง ใช่ไหมใช่นะครับ เหมือนจะเหนือได้หรือเปล่า ถ้าเหนือได้นี่มีโอกาส test Fibo 200 นะ ประมาณ 2.286 2.285 แล้วก็ มีโอกาสขึ้น 2.5 เลยนะ แต่ว่าติดแนว Fibo 1.618 อยู่นะครับ อันนี้ก็ระวังมันเทด้วยนะ ซึ่งถ้าเป็นผมนะ ผมจะเลือกปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราต้องให้เครดิตตัวเองหน่อย แท่งนี้ใช่ไหมที่เรา buy นะครับ โอเค ได้ไป1ไม้เนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ ตอนนี้ถ้าจะงัด buy ก็จะมีโซนแท่งนี้ครับ รอย่อแล้วงัด buy ต่อครับ 1.761 นะครับ เงินบาทไม่ถึงเนาะ เงินบาทอดนะครับ 62 บาทนะครับ แนวรับต่อไปของ SXOP เงินบาทนะครับ ต่อไปครับ Dogecoin ไม่ pull back ให้เลย ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องย่อจนได้คุณผู้ชม ปัจจุบันมันติดแท่งนี้อยู่นะครับ เห็นไหมลงมานะครับ ติด order block ชุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นทุกครั้งนะครับ เวลาแตะ order block เนี่ยมันจะเด้งขึ้นทุกครั้ง แต่ว่ามันจะขึ้นมากขึ้นน้อยนี่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับแรงของข่าว แล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวของ Bitcoin แล้วว่ามันจะพาขึ้นไหมนะครับ มัน test ไปแล้วเราจะไม่เล่นนะครับ เราจะไปเล่นโซนนี้ ขยับลงทีละโซนนะ ประมาณ 0.09011 นะครับ แนวนี้สนใจไหมกับตัวของ Dogecoin นะครับ ต่อไปครับ Dogecoin แบบเงินบาท ประมาณ 3.15.19 นะครับ ประมาณนี้ โอเค คุณผู้ชมครับ ก็จบแล้วครับ คลิปในวันนี้นะ ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีทุกคนนะครับ